Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
อยู่ดีกิน
Dr. Gon Channel นะครับ
สวัสดีครับผมนราธิพงษ์พรหมโต ชื่อเล่นชื่อมี่ครับ นารับแรง หมู่ 8
อ๋อที่นี่รู้จักกันในนามพี่มี่
พี่มี่
อ๋อครับ
ครับ
นารับแรงนี่ก็คือทางทีมงานท่าน Dr. Gon ก็ได้มาติดตามผลการใช้ RD2551 นะครับตอนนี้ก็มีการติดดอกออกผลกันแล้วในของเรื่องของมะม่วงนะครับที่อยู่ทางท้ายสวนทางโน้น
ครับ
แล้วก็ติดตามเรื่องของทุเรียน
ครับ
ซึ่ง2อาทิตย์ที่แล้วนี่ได้มีการปลูกต้นใหม่โดยท่าน Dr. Gon ได้ลงมือ
บุกเอง
ปลูกให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะไปติดตามผลแล้วก็พร้อมกับทุเรียนชุดเก่าที่พี่ต้นมีอยู่แล้วนะครับว่าจะดูแล้วเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สัดส่วนในการใช้ RD2551 เนี่ยโดยปกติพี่ต้นใช้กับพวกเป้เนี่ยใช้สัดส่วนเท่าไหร่
อ๋อ หนึ่งฝาแต่น้ำ20 ลิตร
ครับก็คือ5 ซีซี
5 ซีซี5 ซีซีแต่น้ำ20 ลิตร
ครับแต่คราวนี้ของเราใช้โดรนครับ
เป๊ะ อ่า
ใช้โดรนเนี่ยก็จะใช้ความเข้มข้นเพราะโดรนนี่เขาจะสเปรย์เราออกมาเป็นฝอย แต่ Dr. Gon ได้คำนวณวิจัยมาแล้วครับ
ครับ
สำหรับโดรนก็คือน้ำถ้าเป็น100ลิตรก็จะใช้ RD 250 ซีซีถ้าเป็นเต็มถัง200ลิตรนี้ก็คือ1ขวด500ซีซีแต่วันนี้เรามีน้ำอยู่ประมาณ100 ก็จะใส่ประมาณครึ่งขวดของ
ครับ
RD2551 ก็คือ250ซีซี
อ่า
Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้น
ต่อไปแล้วก็
ต่อไปก็
ทำการพ่นโดรน
พ่นโดรนใช่ครับผมก็เดี๋ยว
ครับ
Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
ครับ
ก็คือเรามาติดตามการดูแลสวนทุเรียนของพี่มี่เนี่ยได้พบปัญหาทำไมต้นไม้ต้นทุเรียนถึงเจริญได้ช้ามีปัญหาที่อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่ามันเป็นปัญหาที่อะไรในลักษณะต้นที่เป็นอย่างนี้เนี่ย ลักษณะเหมือนเขาขาดสารอาหารเนี่ยมันจริงไหมนะครับเดี๋ยวเรามีเครื่องมือในการตรวจสอบสภาพดินนะครับช่วงในขณะที่รอในการรอผลนะครับในการตรวจสอบสภาพดินเนี่ย เราก็จะมาคุยกับ
ลึกประมาณ 4-5 เซน
พี่มี่นะครับว่าพี่มี่ครับ ต้นทุเรียนนี้พี่มี่ได้ปลูกมา ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับกี่เดือน
ประมาณเกือบ8 เดือนแล้วครับ
เกือบ 8 เดือนแล้วนะครับ
ครับ
ก็มีปัญหาในเรื่องของเขาเจริญเติบโตช้า
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ความแข็งแรงของต้นช้านะครับ ตอนนี้ปัญหาหลักๆที่ทีมงานของท่านดรกรและท่านดรกรได้บอกมาแล้วคือปัญหาเรื่องดิน
ครับ
ดินไม่มีความร่วนซุยหนึ่ง แล้วก็สารอาหารในดินน่าจะมากไปเดี๋ยวเราไปดูครับเรื่องค่า pH ของดินที่ 5.0 นี้ เป็นค่าที่พอยอมรับได้นะครับสำหรับดินในการปลูกทุเรียนโดยประมาณที่จะปลูกเขาเนี่ย pH ที่จะต้องได้ควรจะเป็นคือ 5.5 ถึง 6.5 จะดีนะครับ แต่คราวนี้มาดูเรื่องของ NPK หรือค่าความสมบูรณ์ของปุ๋ยนะครับโดยดูมิเตอร์ตัวสีดำที่เป็นอนาล็อกนะครับ ค่าออกมาค่อนข้างที่จะสารอาหารมากเกินจำเป็น ทำให้เขาเนี่ยมีการที่มีปัญหาเรื่องใบเหลืองคล้ายกับการไม่มีที่เขาไม่มีสารอาหารหรือเขาไม่มีปุ๋ยนั่นเองแต่จริงๆแล้วเขามีจนเยอะไป
อืม อ๋อนี่แสดงว่า เขามีปุ๋ย เยอะไป
ประเด็นปัญหาก็คือธาตุอาหารเยอะเกินจำเป็นนะครับเหมือนคนเราถ้าได้เกินมันก็ไม่ดีและปัญหาอีกอย่างที่เห็นเลยเบื้องต้นนะครับที่ตรวจสอบคือดินมีความแน่นเหนียวไปซึ่งทุเรียนเนี่ยเขาเหมาะกับดินที่ร่วนซุยคือเขาให้น้ำผ่านตลอด
อืม ครับ อืมดิน แน่น ครับ
และก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้คุยกับพี่ต้นคือการให้น้ำเรายังน้อยไป
อืม
นะครับ ตอนนี้ วิธีการแก้ไขนะครับ อันดับแรกเลยนะครับคือเรื่องน้ำ พี่ต้นทุเรียนต้นลักษณะประมาณอายุประมาณนี้นะครับเราควรจะให้น้ำเขาเนี่ยครั้งละโดยประมาณ20 ลิตร
ต่อหนึ่งต้น
ไม่เกินครับไม่เกิน 50 ลิตรนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
วันเว้นวัน นี่คือน้ำเปล่านะครับในการที่จะทำให้สารอาหารดินเนี่ยเจือจางแล้วก็ทำให้ดินเนี่ย
อืม
ไม่มีความแห้งจนเกินไป
ครับ
นะครับและต่อจากนั้นมาเราก็จะใช้ RD2551 นะครับในการฟื้นฟูนะครับต้นให้มีความแข็งแรงแล้วก็ทำให้ดินมีความร่วนซุยแล้วก็ควบคุมค่า pH และก็ค่า NPK ในดิน
ครับ
เราจะใช้ฉีด 3 วันครั้ง
3 วันครับ
ครับโดยใช้สูตรที่ใช้กับสะพายเป้คือที่พี่ต้นที่พี่มีใช้อยู่ประมาณ5 cc
อ่า 5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับ
20 ลิตร ครับจะใช้วิธีนี้ในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ
อ่า ครับ
ถ้าทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ 1 เดือนไปเห็นผลในการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีแน่นอนครับค่าความเป็นกรดก็จะลดลงค่า สารอาหารที่มากเกินไปก็จะเจือจางลงนะครับในขณะนี้เองไม่ควรใส่สารอาหารอะไรไปอีกแล้วนะครับไม่ควร
ใช้ RD251ตัวเดียวเลยครับ
ใช่ครับแต่ก็ต้องใช้น้ำที่เหมาะกับเขาครับ20 ลิตร ไม่เกิน50 ลิตรนะครับ น้อยไปไม่ได้นะครับอย่ามากไปกว่า50 ลิตรนะครับเพราะว่าเขายังต้นไม่ใหญ่พออายุเขายังแค่นี้ได้ใช้ประมาณนี้ท่านดร.ก่อนแนะนำมาประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็นี่คือวิธีการที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาเจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับก็คือตรงนี้เลยนี่คือวิธีการ
ครับ
นะครับที่จะต้องดูแลนะครับวันนี้ก็ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่อง
การ ปัญหา
ของทุเรียนมีปัญหาในการ มีต้นที่ไม่โตสมวัยไม่โตคนที่ควรจะเป็นมีใบที่มีใบเหลืองผิดปกติเหมือนขาดสารอาหารแต่แท้ที่จริงเราไม่ได้ขาดมันเยอะเกินไปนี่คือวิธีการแก้นะครับ
อืม อืม แล้วก็ เราก็ ปรับสภาพดิน
ครับผม ก็ มีวิธีคือที่น้องติ๊กแนะนำมาคือเรื่องของดินทำให้มันซุยขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของน้ำที่ดร.ท่านแนะนำมาน้ำต้องมีมากขึ้น ที่ให้พอเหมาะให้เขานะครับแล้วก็ RD2551 จาก7วันเป็น3วันนะครับก็วิธีนี้ของพี่ต้นก็
ครับ
ลองทำตรงนี้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูว่าการแก้ปัญหาอย่างนี้ของเราเนี่ยจะสำลิดผลได้ประมาณถึงขนาดไหนใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะได้ออกมาเป็นดีเลยสำหรับคลิปในการ
ครับ
แก้ปัญหาในการดูแลทุเรียนที่มีปัญหาลักษณะนี้นะครับของเราวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมที่ช่องท่านดรกรเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ดร.กรเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด